ถึงรัชกาลที่ 6 เปลี่ยนจากคำว่าสลึงหนึ่งมาเป็น1 สลึงเห็นไหมคะสลับกันค่ะ คำว่าสลึงหนึ่งก็มาเป็น1 สลึงในสมัยรัชกาลที่ 6เนาะ1 สลึง รัชกาลที่ 6อันนี้ก็จะเราก็จะเล่นกันตามพศผลิตนะหาง่ายหายากตามปกติของคนเล่นเหรียญแหละ เหรียญหายากก็จะมีราคาสูง หายากไม่ถึงผลิตน้อยนะคะบางเหรียญนะบางปี บางพศผลิตน้อยก็มีความต้องการสูง มีความต้องการสูงราคาก็สูงค่ะ ง่ายๆเลยไม่ต้องอะไรมาก นะคะ เหรียญสลึงในสมัยรัชกาลต่างๆนะคะ สมัยรัชกาลที่ 4สลึงรัชกาลที่ 5สลึงรัชกาลที่ 6นะคะคำก็เรียกต่างกันไป สลึงหนึ่งแล้วก็มา1 สลึงรัชกาลที่ 5สลึงหนึ่งรัชกาลที่ 6 1 สลึง ก็ประมาณนี้นะคะ ดูต่อรัชกาลที่ 5ที่ 6มารัชกาลที่ 6รัชกาลที่ 6มีอันนี้2 สลึง2 สลึงแล้วก็จะมีเนี่ยปี 62เขาจะมีอีกเล่นอีกรุ่นหนึ่งนะคะที่มีจุด ตรง ทอฐานอะตรงคำว่ารัฐสยามรัฐเมื่อก่อนเขาไม่ได้ใช้คำประเทศไทยนะคะไม่มีนะคะ ไม่มีประเทศไทยเห็นไหมคะเขาจะใช้ว่าสยามรัฐ สยามรัฐ สยามรัฐ กรุงสยาม รัชกาลที่ 5ใช้ว่ากรุงสยาม พอมารัชกาลที่ 6เป็นสยามรัฐเป็นรัฐเป็นประเทศอะเนาะ เห็นไหมการเปลี่ยนแปลง ก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆตามสากล ตาม นั่นแหละค่ะ เพราะเราช่วงหลังนี้เราติดต่อการค้าต่างประเทศ เยอะนะคะก็จึงต้องใช้คำเรียกให้เป็นสากลเนี่ยค่ะสยามรัฐ2 สลึง เหรียญ2 สลึงรัชกาลที่ 6ไม่มีจุดถ้ามีจุดจะมีราคาขึ้นมาอีก อ๋อนี่ไง1 เฟืองโอ้โหนี่ไง1 เฟืองอันนี้รัชกาลที่ 4นะคะแต่โอ้นี่ไงรอยเขา เห็นไหมคะนิดนึงรอยเขา เชื่อมห่วงไม่เชื่อมห่วงเจาะรูค่ะเจาะรูแฝงแล้วรอยเขาซ่อมมาโอ้ข้างนี้ สนิทเลยแทบจะไม่เห็นแต่ข้างนี้เห็นชัดนิดนึงเพราะเขาเก่ามาก สมัยก่อนเขานิยมเจาะรูเหมือนเอามาทำเองอะค่ะเจาะรูเชื่อมเนี่ยค่ะรัชกาลที่ 4ชนิดราคา1 เฟืองนะคะ1 สลึง1 บาทเนี่ยค่ะ รัชกาลที่ 4สมัยรัชกาลที่ 4เห็นไหมคะเมื่อก่อนเขาผลิตจากเนื้อเงินแท้นะคะสภาพจึงดี